ขอเบรกแป๊บหนึ่งทุกคน อ่ะ เบรกสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวมาตอบคำถามก่อน พี่เราด้วยความเป็นห่วงเนาะ อ่า พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านก็น่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับเรื่องงานทั้ง ทั้งโขกทั้งสับนะคะ ทุกเรื่องเลยที่เขาต้องการนะคะ สิ่งที่ สาวสว่างได้ได้พูดไปนะ บอกตรงๆเลยมันเป็นเขาเรียกว่า จุดจุดหนึ่งที่เราต้องระเบิดให้ออกนะคะ ไม่เก็บไว้ข้างใน เพราะว่าเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ ต้องระเบิดทุกอย่าง แต่ มันไม่ยอมระเบิดสักทีสะสมมาเป็นแรมปีนะ มันก็มีปัญหาสะสมยอดออกมาด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าหนึ่งอย่างหรือสองอย่าง แต่มันเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตเราด้วย มันเกี่ยวทุกอย่างเลยทุกคน อืม คำตอบที่ได้ก็คือยังค่ะ ยังไม่ได้เอารถออกค่ะ ยังรอก่อนแป๊บนะคะ ถ้าต้องเอารถออกนี่ก็คือเราต้องจุดพลุไปด้วยเลย เพราะว่า ช่วงนี้ก็คืองานที่เรา อยากจะเปลี่ยนใหม่ ทุกคนอยากจะเปลี่ยนการทำงานใหม่ก็คือรอแป๊บหนึ่งขอโอกาสก่อนนะคะ ที่จะแบบว่าเขาเรียกยังไงอะเตรียมตัว เพราะงานใหม่ๆทุกอย่างนะมันต้องเตรียมตัวทุกทุกทุกเรื่องเลยทุกหัวข้อ แต่คราวนี้ ด้วยที่ว่ามันต้องรอนาน แล้วก็เรื่องที่บ่นๆไปอ่ะบอกเลยทุกคนนะอาจจะเข้าใจนะใครทำงานเป็นลูกน้องเขาเนี่ย หัวหน้าเนี่ยอยากได้หมดทุกอย่างแหละทุกคน เราก็อยู่ข้างล่างเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า อืม ต้องฟัง เราไม่ใช่หัวหน้าเขาเนาะขนาดหัวหน้าข้างบนต้องสั่งหัวหน้าข้างล่าง พอหัวหน้าข้างล่างมีปัญหา ก็ต่อด้วยข้างบนอีก แล้วทีเนี้ยข้างล่างต่อข้างบน ข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็เดียบบี้เราทุกคน นั่นแหละคือวิธีการทำงานที่นี่นะคะ เขาถ้าเรายืนทั้งวันแล้ว เขาไม่ยอมให้เรานั่งแน่นอนค่ะทุกคน อันนี้คือพูดความเป็นจริงนะ ถ้าใครยังไม่ได้เริ่มเริ่มที่จะทำงานที่นี่ อย่างแรกเลยคือเรียนภาษาให้ได้ คุยเขาให้รู้เรื่อง แล้วทุกอย่างจะจบด้วยการที่เราตัดสินใจเองนะคะ ฝากไว้ให้คิด ไม่ใช่อย่างอื่น เพราะเราก็กำลังทำอยู่นะ งานเนี่ยคืออดทุกวันอดทน อดทน อดกลั้น อด ทุกอย่างนะคะ ทุกคนอดทุกอย่าง แต่ถ้าเราผ่านพ้นไปได้ เราก็นี่แหละคือคำว่าการอยู่ที่นี่ ค่าใช้จ่ายเราก็มี เราก็ต้องคิดให้รอบคอบดีๆนะคะ ไปละทุกคน เดี๋ยวต้องต่อและงาน งานอีกนะคะ ชั่วโมงสุดท้ายแล้ว เบรกต่อไป เดี๋ยวไปคุยต่อตอนเลิกงานค่ะทุกคน ไปละ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ